วันนี้พี่หนุ่มมีบ้านเดี่ยวขนาด 82 ตารางวา จอดรถในบ้านได้ถึง 3 คัน ทำเลคลอง 3 สะดวกทั้งคลอง 3 ลำลูกกา และรังสิตคลอง 3 พูดง่ายๆเลยนะครับ สามารถเดินทางได้ทั้งรังสิตและลำลูกกาคลอง 3 เลยทีเดียวใกล้รถไฟฟ้าคูคต
Wow.
แล้วก็ไม่ไกลจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทางด่วนวงแหวนกาญจนาก็เดินทางสะดวกจ้า เป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอย 144 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ว้าว กันเลยทีเดียว เป็นโครงการบ้านเดี่ยวสุธารินไพรเวซี่รีโนเวทใหม่สวยมากๆ ราคา 3 ล้านกลางๆ ได้เฉพาะที่ดินเนี่ยก็คุ้มค่าสุดๆไปเลย ขนาด
Wow.
82 ตารางวาไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ ต้องรีบมาดูกันเลย บรรยากาศเงียบร่มรื่นเป็นส่วนตัวมากๆ ท่านใดอยากจะได้บ้านกว้างๆ ไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้น 2 ให้เมื่อย มีพื้นที่เยอะๆสำหรับปลูกพริกปลูกมะเขือทำสวน พี่หนุ่มแนะนำให้มาดูหลังนี้เลยนะครับ นัดหมายดูบ้านกับพี่หนุ่มได้ทุกวันเลย
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ติดต่อพี่หนุ่มเบอร์ตามนี้เลย